วันนี้เรามาตัดผมกัน นี่เป็นผมก่อนตัดนะคะ ผมก็เริ่มยาวแล้ว ก่อนอื่นเราต้องพรมน้ำที่ผมให้เปียกก่อนนะคะ ให้เปียกมากๆเลยทีเดียว จากนั้นก็หวีค่ะ หวีแล้วก็แสกข้างนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าแสกข้างอยู่แล้ว จากนั้นก็แบ่งเป็นช่อๆค่ะ เราก็จะเริ่มตัดตั้งแต่ด้านหลังมานะคะ ซอยไล่ขึ้นมาเลยค่ะ ทรงนี้จะเป็นทรงจอนเนาะ ออกมาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะเหมือนผู้ชายก็ไม่เชิงนะคะ แต่จะออกเหมือนผู้หญิงด้วยค่ะ เรียกว่าจอนผู้หญิงนั่นเองคำนางก็ตัดด้านหลังเสร็จจากนั้นก็จะมาตัดด้านข้างค่ะ ตัดวนไปจนทั่วเลยนะคะ แล้วก็มาสับป้ายค่ะ สับเพื่อให้ผมมัน smooth เข้าหากันไม่เป็นขั้นบันไดนั่นเองนะจ๊ะ ใครบ้างที่เคยตัดผมทรงนี้นะคะ แล้วพอตัดแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เบาศีรษะกันบ้างไหม คงจะเบาหน้าดูนะคะ เพราะว่าผมสั้นมาก สำหรับคำนางยังไม่เคยตัดทรงสั้นขนาดนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าประจำที่มาใช้บริการนะคะ ตัดผมเป็นประจำเลย และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ว่าใครกันบ้างที่เคยตัดผมทรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ค่ะ จะแต่งทรงผมได้แล้วก็เซ็ตผมให้สวยไปเลยนะคะ ผมก็จะออกมาแบบถ้าปัดหน้ามาก็จะแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนึงนะจ๊ะ ถ้าจะเบี่ยงข้างก็จะเป็นอีกสไตล์นึงค่ะ แล้วแต่แล้วจัดแต่งทรงผมตามใจชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่สั้นมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ